ใครที่กำลังมองหาเลื่อยแบตเตอรี่ไร้สายสักตัวหนึ่งไว้ใช้งานครับอย่างเช่นบ้านสวนไว้เคลียร์ต้นไม้ริมบ้านนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวเลื่อยโซ่แบตเตอรี่ไร้สายของ MASARU ครับตัวนี้ความยาวของโซ่บาร์ 11.5 นิ้วนะครับแบตเตอรี่ 20 โวลต์เป็นระบบ 20 โวลต์มอเตอร์ brushless น้ำหนักตัวเครื่องการใช้งานอยู่ที่ประมาณ 3.2 กิโลกรัมแล้วก็มีหน้าจอแสดงแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะครับ safety นะครับตัวนี้ การ์ด safety นะฮะสำหรับเคลียร์ต้นไม้ข้างบ้านนะครับด้วยความที่ความยาวของบาโซ่เนี่ยถึง 11.5 นิ้ว เราตัดไม้ท่อนใหญ่ๆได้นะครับผมไปใช้งานมาแล้วเป็นอย่างไรไปดูกันครับรุ่น SCS 430 ความเร็วรอบอยู่ที่ 4,500 รอบต่อนาทีครับ คู่มือการใช้งานและรับประกันมาพร้อมแบตเตอรี่ Power Turbo 4 แอมป์ 20 โวลต์แท่นชาร์จ 1.5 แอมป์ชุดตัวมอเตอร์โซ่สำหรับเลื่อยบาร์และปลอกใส่บาร์ เดี๋ยวเรามาประกอบกันนะครับ ชุดประแจถอดตัว บาร์โซ่ใส่บาร์โซ่ก็จะอยู่ในนี้นะฮะตัวนี้จะเป็นกระปุกใส่ มันจะมีน้ำมัน หล่อโซ่อยู่นะครับอย่าลืมเลยนะครับก่อนที่จะ speed เครื่องหรือ run เครื่องดูก็ตามนะครับให้เติมนะครับน้ำมันหล่อโซ่ตรงนี้ก่อนให้เรียบร้อยก่อนนะครับหรือว่าเราจะเหยาะที่โซ่ก็ได้นะครับนิดนึงแล้วก็ค่อยทดสอบเพราะว่ามันต้องมีน้ำมันเลี้ยงโซ่อยู่ตลอดนะครับไม่งั้นโซ่จะมีความร้อนสูงมากนะครับเวลาตัดแกะตรงนี้ออกนะครับ ที่ตึงโซ่จะอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้ถอดตัว ฝาปิดบาร์ก่อน ที่ตึงโซ่ตัวนี้จะเป็นสปริงเลยนะครับทำให้การตึงโซ่เนี่ยมันไม่คลายง่ายๆนะครับในระหว่างที่เราใช้งานสัญลักษณ์ใส่โซ่จะอยู่ตรงนี้นะครับบอกไว้หมดนะครับในบาร์ก็จะมีด้วยนะครับ สัญลักษณ์ ถ้าเราใส่กลับด้านมันก็จะเลื่อยไม้ไม่เข้าแค่นั้นเองนะครับบางคนก็คือผมเคยเจอนะครับผมใส่กลับด้านมันเลื่อยไม่เข้าเราก็แค่ถอดมาสลับก็เข้าแล้วนะครับสัญลักษณ์จะอยู่ตรงนี้นะครับลูกศรเวลาเราใส่ไปแบบนี้นะครับ ปึ๊บแบบประมาณนี้แล้วก็ใส่น็อตล็อกนะครับแล้วก็ค่อยตึงโซ่นะครับเพื่อความปลอดภัยผมไปใส่ถุงมือเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็ไปเกาะที่เดือย ตรงนี้นะครับฟันเฟืองอยู่ตรงนี้ หมุนเข้าคือตึงโซ่นะครับ โอเคนะครับได้ประมาณนี้ ก่อนที่เราจะทดสอบเหยาะน้ำมันหล่อโซ่ไปนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะกด ให้มันหมุนดูนะครับ บาโซ่จะอยู่ที่ 11.5 นิ้วเลยนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีนะครับหน้าจอแสดงระดับของแบตเตอรี่เปอร์เซ็นต์อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ใส่น้ำมันหล่อโซ่ตรงนี้น้ำมันหล่อโซ่เนี่ยใช้เป็น น้ำมันเครื่อง4จังหวะก็ได้นะครับน้ำมันเครื่องใหม่ๆนะครับเทใส่ได้ส่วนถ้าใครที่สั่งน้ำมันหล่อโซ่โดยเฉพาะได้เลยก็ดีนะครับใส่ตรงนี้ เช็คระดับแบตเตอรี่นะครับกดตรงนี้ถ้าเช็คระดับสีเขียวตัวนี้ power turbo นะครับของตัว MASARU นะครับกดตรงนี้ระดับก็ขึ้นแล้วนะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์มันก็จะโชว์ตรงนี้ด้วยถ้าเป็นเลื่อยตัวนี้ตรงนี้คือการ์ด safety นะครับในระหว่างที่เราตัดไม้เนี่ยถ้ายื่นมา ดันเข้าหาตัวก็คือทำงานได้ ในระหว่างที่เราขึ้นไปตัดต้นไม้นะครับเราตัดเสร็จหนึ่งกิ่งเราอยากพักนะครับให้ดันมาตรงนี้นะครับกดก็ไม่ได้กันนะครับ มือเราไปโดนแล้วช่วงที่เราสะพายก็ตามมือเราไปโดนนะครับในตัวของตัวเลื่อยเองนะครับหรือปุ่มเองมันจะทำงานก็สามารถที่จะพักด้วยการ safety อย่างนี้ได้นะครับใช้ก็เอาขึ้น ตัดกิ่งนี้เสร็จจะปีนไปตัดกิ่งข้างบนห้อยนะครับให้ปัดลงมาก็จะ ไม่สามารถที่จะทำงานได้นี่คือปุ่ม safety ไปตัดกันครับอันนี้คือต้นฝรั่งนะครับที่ผมเคยเคลียร์แล้วแต่ยังเคลียร์ไม่หมดเหลือตัวอันนี้ขนาด4นิ้วโดยประมาณอันนี้3นิ้วนะครับมันติดกันนะครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้มันติด ชิดกันเลย ติดนะฮะก็จะมี safety อยู่นะครับ ที่ติดเพราะว่ามันโดนอีกต้นหนึ่งนะครับ ให้กำลังที่แรงมากนะครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือต้นกระถินนะครับซึ่งผมต้องเคลียร์ออกนะฮะมันจะมีอยู่ต้นเล็กแล้วก็ต้นใหญ่ประมาณ4นิ้วนะครับ ซึ่งต้นกระถินเนี่ยถ้าใครใช้ประโยชน์จากมันในการเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดก็ดีไปนะครับแต่ว่าตรงเนี้ยไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้วมันเป็นต้นที่ลามได้ไวมากนะครับหมายถึงว่าต้นเล็กๆเวลาผลมันแก่มันก็จะแตกแล้วก็จะร่วงแล้วก็จะเกิดเต็มไปหมดเลยเคลียร์ยากครับอันนี้ต้องเคลียร์ตั้งแต่ที่มันยังไม่สุกนะครับ ทับเคลียร์พอดี สบีดไหม ต้องบอกว่าได้กำลังแรงตัดที่ดีมาก แล้วก็แบตเตอรี่ยังไม่หมดนะครับ ผมเคลียร์ต้นไม้ให้บ้านแม่ไป 2 ต้นแล้วที่บ้านผมอีกนะครับ1ต่อนะครับ ตัวนี้ก็ยังเหลือแบตเตอรี่เลยครับนี่ นะฮะเหมาะแก่เอาไว้ติดบ้านสวนหรือว่าชาวไร่ชาวนานะครับที่มีการตัดไม้เคลียร์ต้นไม้ที่สวนเป็นประจำผมว่าตัวนี้โอเคเลยไม่ต้องเติมน้ำมันนะฮะไม่ต้องดูแลน้ำมันเครื่องด้วยเราเพียงดูแลเรื่องหยอดน้ำมันโซ่เท่านั้นเองนะครับแล้วก็การถอดประกอบเนี่ยค่อนข้างง่ายนะครับลองดูครับผมของ MASARU ตัวนี้ต้องบอกว่าใช้ดีเลยนะครับใครที่สนใจผมจะทิ้งลิงก์สั่งสินค้าไว้ที่คอมเมนต์นะฮะราคาค่าตัวรวมแบตเตอรี่1ลูกนี่อยู่ที่ 2,000 กว่าบาท อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ